สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกมพีเด็กกูเลยลัก
Knights of the Drakoblox กดเล่นเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เร็ว
โอเค
โอเคไม่ได้ฟังนะเพราะจะต้องหาออกมาเร็วเรียกออกมาเร็ว พวกเรานั้นจะต้องหาพวกนั้น นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อต้องอันนี้เหรอ
เออ
อ๋อ ยังมีหลายอันนะเนาะ
เออชอบไปแล้ว
ให้ซอมบี้
นี่ตรงเมืองอ่ะอย่าแตะซอมบี้นะเขาทำ damage อ่ะ
อันนี้อะไร สงสัยอาจจะมีอาจจะมี
โอเคได้ทิกส์ป่ะ
ดูดิ มีไหม
เว้า
โอ้ย
มา
โอ้ย
ไปเร็วดิ
ทุเรศมากเลย บล็อกอย่างนั้น
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมันดิ
เฮ้ยเจอ
โอเค นี่มาหาเราเร็ว เราอยู่ตรงเมืองอ่ะตรงมาเลยกดวิ่งกดชิฟดิ แค่มินพังอ่ะ
เจ้า
Yes
อ่ะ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 
กูนี่อ่ะเปิดเลยมันดิ คนละหน้าจอ ไปไปไปเราจะต้องสำรวจมิสของ Drakobloxxer นะเข้าใจ
อันนี้เครื่องบิน
โอเครู้สึกดี อย่าโดนซอมบี้นะ
อ๋อ อันนี้คือฮิล
ไม่ได้ตรงมาเร็ว
แล้วจะกระโดดขึ้นไปนะทุกคน เฮ้ย
เครื่องบินใต้ดินอ่ะ หีบ
เจอตัวอะไรไม่รู้ อันเจ็ด แล้วมีตัวขี้มูกโป่ง
เด้เราเหลือให้เธอ ลงมาเร็ว มันมีของอ่ะ
โอ๊ย มันอยู่ไกลๆละ
อืม เลขที่เจ็ดเหรอ
โอ้ยทิก
โอเคบามเด้มาแล้ว
ก็โกงเราเก่งนะเนี่ย
เด้ ออกมาแล้ว มาตามมาตามมา ตื้อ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  เราต้องไป นั่นคืออะไร อ๋อ กำแพงเพราะติดอยู่ที่เนี่ยเด้วอลฮอปเยอะเยอะ
ว้าวมันวอลฮอปไม่ได้ มันไม่มีชี
โอเคปามเด้ไปเฮ้ย ไปดูพระจันทร์ดิ Night of Drakoblox เอ้ยใครอ่ะ นี่ครับ
พี่อะไร
คุณลุง
ไม่มีนะ
เรารู้สึกเขาบักอะ <laughs> ซอมบี้อะไปแล้ว เด้ทางนี้หีบ
เขาจะทำให้มันขยับได้แต่มันขยับยาก
ที่หีบมาเร็วเลโก้ Fortnite เราเจอหีบรูท
ว้าว
Epic Rare Epic Rare เก็บแล้ว Lego Fortnite number one number one อ๋อยา
หก ยังพอไงยังวันไงเก็บเจ้าเก็บ
โอเคปะ ก็มีทิกส์เยอะ อุ้ยหีบอีกอันนึง
คืออาอาอา
จืดไม่มี Drakobloxxer ออกมาเลย
เถิบหน่อย
ปามได้ปะเร็ว หีบ
อะไรนะ เจอเยอะเนาะ
เออใครอ่ะ
โอ้ย
เดินไปแตะเขาดิ
ในคุง แต่ต้องไปฮิวที่นั่นน่ะ
โอ้ยไป
เต้นดิ
ลงน้ำว่ายน้ำ เต้นได้นะ
โอ้ยเจอ เอาก็เดี๋ยวเต้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นอ่ะ มันบัง ไม่ใช่
แหวะเอ้ยนะ เอาไปว่ายน้ำมินดี้ นี่เราเจอเรือ วัด ใช่ก็จมน้ำ
เฮ้ย มันหายแล้วอ่ะ
warning วันนั้นฝนตกไปเร็วนี่กระโดด
ขอจมน้ำด้วย
หา shelter กระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดไปที่เรือ ขึ้นมา โอเค จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย
คึบด้วย กุบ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 
รมที่ท้องก็อาดแล้วก็กดกากบาท กดอาดอะ แล้วกดกากบาท
อุ๊ยเสียง
โอเค เราเคลียร์ได้ officially ค่ะ เออเออ เออเออ กดตรงนั้นก็ได้ไอ้ตรงฟ้าฟ้า เออกดตรงอัดใหม่ดิ กดตรงอัดใหม่ กดอัดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อมันแค่ค้าง
อ๋ออันนี้ปะ
ไม่ยาก
อ่าฮะ